ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ขัวแมงจีนูนสมุนไพรครับ
ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้พบพ้อกับผมอีกแล้วเด้อครับบ่าวไทบ้านอีสานเหนือเด้อ มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งแมงจีนูนครับบ่รู้ว่าสิหมานบ่ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิมีบ่ ก็ว่ามันเห็นออกอยู่แต่เมื่อวานมาเลาะเบิ่งครับพี่น้องครับมาติดตามชมกันเลยครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเบิ่งกันครับมื้อนี้ก็รู้สึกว่า บ่ค่อยมีครับ แต่มื้อวานก็ มาเบิ่งไว้ครับ รู้สึกว่าหลายอยู่แต่ว่านเมื่อมื้อนี้อากาศร้อนจั่งใดบุบ่ค่อยเห็นออกครับ นี่ครับมีหม้องใบกล้วยนี่ เบิ่งกันดู กินใบกล้วย ต้นม่อนก็บ่เห็นมีแต่ครับ นี่ครับ ไปสั่นออกเลย ครับเบิ่งน้ำใบกล้วยครับโอ้นี่ก็หลายอยู่แต่มันอยู่สูง แต่ไฟหล่อสิลงมาบ่บุนี่ มันกินใบกล้วยครับพี่น้อง ไม่กินนู่น ทางต้นม่อนต้นหยังมันทันได้ไปขึ้นกินเลยครับ ต้นผักกระโดนต้นผักหยังมื้อนี้ก็ยังทันได้ขึ้นครับผมไปเบิ่งแล้วบ่เจอ ต้นนี้หลายครับพี่น้องต้นนี้หลาย โอ้ผูผาก่อนผูผาก่อน ขี่รถเคียงมาเต็มเลย
ปูผาปูผานี่ลงมาใส่นี่ เว้ยตีนยันจะประสอดซะป่ะนี่ ปาดตัว ปุ่นครับ แตกบื้อบื้อเออ นี่ แตกบื้อบื้อเอาตุ่มหมอก่อน โอ้ โอ้ หลายหลายหลายเก็บหมองเดียวพอละมือนี่ ครับ เทลงไปเลย ไต่ไปนี่ให้บิดเขาเอง อ่า เบิ่งการล่อ เปิดไฟเลี้ยวพร้อม ล่อแม่งครับ เข้าดีเลยล่ะสูตรนี้ แม้แต่แฟลชโทรศัพท์ยังบินเข้าครับ นู่นน้ำผืนดินเริ่มบินเข้ากระมังไปแล้วครับมันเกลี้ยงไปแล้วนี่ ครับแถวนี้ตอนแรกว่าสินั่งเก็บเริ่มบางไปแล้ว บินเข้าหาไฟเบิดครับ นี่ผ่ายางอะไร ครับ ถือว่ามันเติบ ผมเอาน้ำมาใส่กระติกครับแล้วก็เท รวมกันไปเลย นี่ครับ บุย ได้ขวใหญ่เลยนึกว่าสิได้ขวน้อย ถือว่ามันถือว่ามันอยู่ครับ ไปเฮาเบื้องต้นต่อไป เบ้อ เครื่องกระติกเลยตัวนี้ โอ้ครับพี่น้องมันนี้ก็ย่างหลายเลยพวกนี้ เดี๋ยวกลาง ผาก่อน มันไฟรถเคียงว่าบินเขาบุ่มเลย ถ้าว่ากลางผานี่พอท่าน เดี๋ยวสิ บินลงมาเต็มที่ดินก่อนเอากลางผาก่อน กลางผากลางผา สีพอไว้แล้ว กลางผาก่อน เปิดไฟโทรศัพท์บินเข้ามาลืมๆเลยครับพี่น้อง กลางผาก่อนกลางผาก่อน ก็เริ่มมาแล้วลืมๆแล้ว นี่ ยัดในนี่เลย ได้รู้กัน นี่ครับไฟแบตงัดใส่ในนี่เลยเดี๋ยวอีกเปิดสองหัว บินมาลืมๆเลยเดี๋ยว ท่านเดี๋ยวซอยนี่สั้นต้นไม้ซ้ำ นี่ก็อันนึง นี่ก็ใส่หนีเลยนี่ รอรอ กับสองอัน สองหลอด ครับ ตั้งกลางพี่ก็วิวดี เลยสั่นด้วยบัดนี้ ตาเคียงเลย โอ้ในกระโปรงนี่บินมาตกเลยนี่ หลายตัวอยู่ มันมีน้ำมันบินออก เทใส่หมูกัน หากินไปไม่ง่ายสไตล์บ้านๆครับพี่น้อง <laughs> มาผู้เดียว ไม่ต้องบอกหลายเด้อครับถ้าออกหลายนี่บุ้มเดียวครับ เอาละครับเบาหลายเอาพอได้กินครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งต้นหนาสำรวจเบิ่งก่อนว่ามันสิเจออีกบ่ ว่าสิมีหลายบ่ ไปเรื่อยๆครับ เก่าเอาบ่หลายครับเอาพอกิน ครับ ช่วงนี้ก็ เวลาก็ดึกแล้วครับ สามทุ่มสี่ทุ่มแล้วล่ะครับ ว่าสิมาตอนหัวค่ำก็ร้อย ตัวแมงอันนี้แมงกินูนขึ้นจากดินกันครับ ว่าเขาจะขึ้นประมาณประมาณสองทุ่มพอดี ไปครับเดินทางครับ นี่ ใส่กระติก บ้า เครื่องกระติกแล้วครับพี่น้อง ขอนกระติกแล้ว เบาหลาย ไปจากต้นสองต้นก็กลับแล้ว หลายบ่ โอ้หลายอยู่หลายอยู่ดับไฟก่อน โอ้โหมาเร็วเกินมาเร็วเกิน เดี๋ยวติดตั้งไฟก่อน ใจเย็นๆลูกพี่ มีอยู่มีอยู่ ผายางผายาง ผายางผายาง ไฟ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  ไฟสองหลอดนี่ ติดตั้งแบบนี้เลย ผายางผายางผายาง มีอยู่มีอยู่ ดึงจากนี้ นี่ แล้วหลดแบบนี้ โอ้ตก โอ้สิเต็มกระติกแล้วมั้งนี่ มันได้ออกแห้งอย่างไรครับเปิดไฟรออย่างเดียว สั่นสั่นต้นไม้นิดๆหน่อยๆได้เลยครับ เป็น เบอร์ ตอนแรกว่าสิบ่ได้แล้วครับพี่น้องเกือบมันขี่รถกลับบ้าน วานบ่ค่อยออก สายปุ่นบ่ค่อยออกครับแต่สายนี่ออก มาใส่ถุง ใส่กระติก โอ้ มันนิดหน่อยเป็นกระติกแล้วครับนี่ นี่ครับ อ๋อบ่มีน้ำแล้ว น้ำออกมาหน่อยเดียว คิดว่าสิบ่ได้หลายปานนี้ครับ ก็ฤดูกาลแรกครับนี่ ครั้งแรก ครั้งแรกวะ รอบแรกแห่งปีเลยครับนี่ บ่มันหน่อยๆ หรอเกือบเต็มแล้ว บ่มีน้ำแล้วต้องกลับบ้านแล้วครับสำนีเอาละ เอาพ่อได้กินครับผมเอาน้ำมาแค่บ่หอดเครื่องกระติกเลยนะ น้ำผ่อนคอนก้น คิดว่ามันสิบ่ได้หลายปานนี้ครับเรื่องน้ำมาหน่อยเดียว มื้ออื่นให้ว่ากันไหมครับ มื้ออื่นมาเอาอีกรอบ คิดว่าเสิร์ฟเอาแบบนี้ก็ แบบเสิร์ฟๆก่อน น้ำย่อยน้ำย่อย ไปเอากลับบ้าน ฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ ขึ้นสิขัวเดี๋ยวแช่น้ำไว้ก่อนครับให้มันคายขี้ก่อน นี่ครับ บู๊ย หลายเติบ นี่ ลืมเปิดแฟลช บินบินบินน้ำมาใส่ โอ้กระมังอาญะเลย โอ้บินได้อยู่ โอ้บินได้อยู่ ต้องให้น้ำมาปิดไว้ ฝาขี้ปิดอุ้ยกับแกนี่โอ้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 นี่ดิ ตัวห้องดีๆนี่ ฝานี่ปิดไว้ นี่เรียบร้อยไปใส่ได้ อื่นเขามาขัวกันครับ นี่ ขัวแมงกีนูนพร้อมครับมื้อนี้ ขัวเขียดขัวแมงกีนูนเด้อ พอได้กินอยู่ครับ ฝนไม่ฟ้าไม่ <coughs> ฝนในเดือนเมษาครับฝนไม่ ฝนตกมาก็มีของกินโลดครับได้เขียดได้แมงกีนูน จังไดก็สิมีอึ่งมีกบ บืดบ่อยาก ปลาหลอกปลาไหลก็สิมีครับ มันว่าบืดบ่อยากเราก็พอได้กินครับบ่ถือว่าหลาย สำหรับทางภาคเหนือครับ อ้าวมันลักกินแมงกีนูนหรือบ่ยำจ้าจ้ะ มาวันนี้พี่น้องนี่ขัวแมงกีนูนกัน ขัวเขียดแล้วขัวแมงกีนูน นี่ ก่อนอื่นผมสิต้มก่อนครับต้มเอาน้ำขี้แมงกีนูนออกก่อน เดี๋ยวทำการล้างออกหลายน้ำแล้วครับ ผมสเตตน้ำไว้ก่อน ล้างขี้ล้างฝุ่นออก ทำการน็อกไว้ครับ ต้มไว้มันเถอะใส่ถุงไว้ ยามสิขัวค่อยออกมาทอดเอา ทอดแน่ขัวแน่แต่ผู้มัก ถ้าขัวรอบเดียวกินบ่เบิด
พอสุกแล้วเราก็นำมาพักไปเลยครับพี่น้อง เย็นๆแล้วก็ แบ่งขั่วส่วนหนึ่งครับ ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้แช่ตู้เย็นไว้ก็ขั่วได้อีกหลายรอบ
นี่ มามาทีนี้ขัวละ ขัวจักจานหนึ่ง ข่าตะไคร้กระเทียมครับโรยเข้าไป ครับจะได้ดับคาวครับเพิ่มความหอม บางคนอาจสิมักแบบ แบบพอลวกๆครับแบบมันๆแต่ผมก็เอาออกเกือบกรอบนะครับ คั่วไปเรื่อยจนมัน สีกรอบๆนั่นล่ะ เดี๋ยวผมจะเติมใบ ใบเตย ใบเตยครับใบมะกรูดกับพริกแห้งจักหน่อยครับเพราะให้มันได้หอมได้ยำหอมหินหอมหินเด้อพี่น้อง เพื่อยำหอมหิน ใบเตยเพิ่มความหอม คั่วไปเรื่อยครับจนใบเตยครับใบมะกรูดนี่กรอบพอดีครับเราก็เอาออกเลย ก็จนใบมะกรูดกับใบเตยกรอบ แบบยำกลับได้เลยครับ เราก็ ค่อยเอาออก เอาไปกินได้ พอแล้วครับกรอบได้ที่แล้ว ดับแก๊สเลย รสดีก็พอละ ทำดีก็พอแล้วครับถือว่าอร่อยมาก บางคนอาจจะใส่รสดีใส่ซอส ใส่น้ำปลาใส่ซีอิ๊ว แต่ผมนี่รสดีก็พอแล้วครับถือว่าอร่อยแล้ว อร่อยนัว ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง กินข้าวกับขั่วเขียด กับขั่วยังกินร่วมน้ำกันเด้อ อืม ขอทา อร่อยครับใส่เกลือเพิ่มจักหน่อยมันมันใส่รสดีซื่อๆเพิ่มเป็นเกลือ โอ้หอมหอมได้ที่ครับ หอมใบเตยครับใบมะกรูด ตะไคร้ ข่า กระเทียมพร้อมครับ บอกง่ายกะ ขั่วแมงจีนูนสมุนไพรครับขั่วแมงจีนูนสมุนไพรห่วยขั่วไทยคือของสิ ครับ บรรยากาศฝนตก บรรยากาศหนานอนฮะ บ่ถือแมงมันออกครับมื้อแลงนี่ ไปส่องเบิ่งกบเบิ่งเขียดเบิ่งเอื้อง ได้แล้วครับ
ถ้วยกระเบื้องหายเบิดเดะนี่
มันจะนุ่น
ถ้ามักจั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆต่อไปเด้อครับพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานนำเด้อครับพี่น้อง จั่งใดก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อครับพี่น้องเด้อ บ่าวไทบ้านอีสานเหนือจะขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอสวัสดีครับ